ชีสซี่ฟราย สแน็คคว้ารางวัลแฟรนไชส์ยอดนิยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นับตั้งแต่การระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของผู้คนทั่วทุกมุมโลก หลายๆคนต้องตกงานว่างงานขาดรายได้ จึงจำเป็นต้องดิ้นรนหางานหรืออาชีพเพื่อสร้างรายได้และความมั่นคงให้กับตนเองและครอบครัว แต่การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ด้วยตนเองในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ นับได้ว่ามีความเสี่ยงและท้าทายเป็นอย่างมาก ดังนั้นธุรกิจร้านอาหารและขนมทานเล่นในรูปแบบแฟรนไชส์อย่างชีสซี่ฟราย สแน็คจึงเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์กลุ่มคนที่อยากมีรายได้ เพราะลงทุนน้อยเปิดร้านเร็ว อีกทั้งได้รับการอบรม การบริหารจัดการร้านจากเจ้าของแฟรนไชส์ก่อนการเปิดร้าน ชีสซี่ฟราย สแน็คถือเป็นแฟรนไชส์เฟรนช์ฟรายซอสชีสสูตรไม่เลี่ยน รสแซ่บอร่อยไม่เหมือนใคร เป็นร้านขนมทานเล่นของคนรุ่นใหม่สไตล์ชิคขายง่ายกำไรดี ไม่ว่าจะเป็นรายได้เสริมหรือหลัก ทานได้ทุกเพศทุกวัย หลากหลายรสชาติ โดยล่าสุดชีสซี่ฟราย สแน็คได้รับรางวัล Most Popular Investment Franchise in Thailand สองพันยี่สิบสอง แฟรนไชส์ยอดนิยมลงทุนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากการจัดอันดับและคัดเลือกโดยเว็บไซต์ thaifranchisecenter ความน่าสนใจของแฟรนไชส์ชีสซี่ฟราย สแน็คนอกจากจะขายง่ายกำไรดี ไม่ว่าจะเป็นรายได้เสริมหรือหลัก ยังไม่เก็บค่าการตลาดรายเดือน ไม่เก็บเปอร์เซ็นต์จากยอดขาย เฟรนช์ฟรายชีส ชีสนำเข้ามาจากนิวซีแลนด์ มีความเป็นธรรมชาติสูง นมวัวแท้ๆ ใช้เฟรนช์ฟรายเกรด เอ จากอเมริกาเลยนะ รสชาติมันฝรั่งเมื่อลิ้นสัมผัสความนุ่มข้างในเต็มรสมากนอกจากตัวเฟรนช์ฟรายจะดีงามแล้ว ผงรส signature เป็นสูตรลับเฉพาะชีสซี่ฟรายและ spicy cheese วาซาบิชีส และที่ขายดีเป็นเชดดาร์ชีสสูตรเข้มข้นไม่เลี่ยน เลือกได้หลากหลายรสชาติ ทานสะดวกหาซื้อง่าย เพราะมีสาขาแฟรนไชส์ทั่วประเทศ รูปแบบการลงทุนแฟรนไชส์ชีสซี่ฟราย สแน็คแพ็กเกจเซต เอ็กซ์ เอส เริ่มต้น สองหมื่นเจ็ดพัน บาท แพ็กเกจเซต A เริ่มต้น สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แพ็กเกจเซต ดับเบิล เอ เริ่มต้น สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แพ็กเกจเซต B Indoor เริ่มต้น หกหมื่นห้าพัน บาท แพ็กเกจเซต B Kiosk เริ่มต้น แปดหมื่นเก้าพัน บาท แพ็กเกจเซต C Built-in เริ่มต้น หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท สำหรับคนที่กำลังมองหาอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้เพิ่ม ธุรกิจร้านขนมทานเล่นในรูปแบบแฟรนไชส์อย่างชีสซี่ฟราย สแน็คถือเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์มากที่สุดในยุคนี้ เพราะขายง่ายลงทุนน้อย คืนทุนไว กำไรงาม
thaifranchise เซ็นเตอร์ เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ